ผลกระทบที่เกิดขึ้นรวมๆมาเนี่ยมันก็มีทั้งเชิงของทางด้านจิตวิทยาสังคม แล้วก็ความสูญเสียในชีวิต แล้วก็เศรษฐกิจ บริษัททัวร์แจ้งว่านักท่องเที่ยวหายไป 30% แล้วก็บรรยากาศการท่องเที่ยวสงกรานต์อาจจะได้รับผลกระทบเล็กน้อย แล้วก็ส่วนนักท่องเที่ยวจีนลดลงตอนนี้ 20% ยอดจองตั๋วเครื่องบินรายวันลดลง 40-60% จริงๆ ผลกระทบครั้งนี้มูลค่าน่าจะสัก 20,000 ล้าน
ค่ะ
อาจจะทำให้ GDP หายไปสัก 0.06 ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา เรื่องของแผ่นดินไหวเองก็เช่นกันครับ ปฏิเสธไม่ได้ว่าหลังจากที่ไหวเอาที่ไหวอย่างเป็นทางการและไหวหนักเนี่ยคือวันศุกร์ที่แล้ว มาจนถึงวันนี้ยังคงมี อาฟเตอร์ช็อก ในเรื่องของความรู้สึกและทางด้านของภาวะเศรษฐกิจอยู่ฐานเศรษฐกิจเรารวบรวมเอาไว้ที่หน้าหนึ่งนะครับว่าจะทำอย่างไรให้เราฟื้นตัวขึ้นมาจากการแผ่นดินไหวได้ และกระทรวงการคลังมีการเตรียมงบประมาณเอาไว้ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง แต่เบื้องต้นผลกระทบแผ่นดินไหวในประเทศไทยเรารวบรวมไว้แล้วว่า มีการรับรู้แรงสั่นสะเทือนถึง 63 จังหวัด มีรายงานความเสียหายเกิดขึ้น 18 จังหวัด พื้นที่ได้รับผลกระทบ 103 อำเภอ 275 ตำบล 412 หมู่บ้าน
ข้อมูลจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะนี่อัปเดตนะ 31 มีนาคมความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะเป็นบ้านเรือน 591 หลังวัดโดนด้วย 66 แห่ง
นี่
โรงพยาบาล 92 แห่ง อาคารต่างๆ 9 แห่ง โรงเรียน 58 แห่ง สถานที่ราชการเมื่อวานนี้อพยพไปรอบหนึ่งแล้ว 27 แห่งนะคะทั้งหมดผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา 18 ราย แล้วก็มีผู้บาดเจ็บ 34 ราย เฉพาะในกรุงเทพ 33 นนทบุรี 1 ราย สูญหายและยังคงเร่งค้นหากันอยู่นะคะ ประมาณ 78 ราย
ครับทีนี้ผลกระทบที่เกิดขึ้นรวมๆมาเนี่ยมันก็มีทั้งเชิงของทางด้านจิตวิทยาสังคม แล้วก็ความสูญเสียในชีวิต แล้วก็เศรษฐกิจ ทีนี้ผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าห้องพักคอนโดมิเนียมเนี่ยเราเห็นภาพกันมาเยอะแล้วว่าเจ้าของห้องพักเนี่ยเริ่มรู้สึกไม่มั่นคงกับการพักอาศัยจนทำให้บางทีต้องขายคอนโด แล้วก็ยอมขายลดราคา ซึ่งจะส่งผลต่อกลไกราคาคอนโดมิเนียมด้วยนะครับ
ใช่เขาบอกว่าเจ้าของห้องพักในคอนโดเนี่ยมีการขายลดราคา 500,000 ถึง 1 ล้านบาทต่อห้องเลยนะคะ
นั่น
ในขณะเดียวกันเนี่ยผลที่อาจจะเกิดขึ้นคือนักลงทุนต่างชาติในธุรกิจอสังหาก่อสร้าง ก็อาจจะมีความไม่มั่นใจ ในแล้วอีกอย่างนะ ไม่ใช้วัสดุในประเทศ
นั่น
ทั้งที่โรงงานเนี่ยไม่ใช่โรงงานคนไทย
นั่น นั่นไงสิ
ห้องพักมีการถูกยกเลิกค่ะสำหรับการมาท่องเที่ยวนะคะ มากกว่า 1,000 ห้องภายใน 2 วันหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหว
นี่
ภาพลักษณ์ไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องเคลียร์ให้เร็วนะจัดซื้อจัดจ้างนี่ลุ้นอยู่ว่า DSI เนี่ยจะรับกรณีนี้เข้าไป
เป็นคดีพิเศษไหม
ใช่นะคะ ตรงนู้น
บริษัททัวร์แจ้งว่านักท่องเที่ยวหายไป 30% แล้วก็บรรยากาศการท่องเที่ยวสงกรานต์อาจจะได้รับผลกระทบเล็กน้อยแล้วก็ส่วนนักท่องเที่ยวจีนลดลงตอนนี้ 20% ยอดจองตั๋วเครื่องบินรายวันลดลง 40-60% อันนี้เป็นมิติในเชิงต่างๆที่เรารวบรวมมาส่วนศูนย์วิจัยกสิกรไทยมีการวิเคราะห์เอาไว้ว่าจริงๆผลกระทบครั้งนี้มูลค่าน่าจะสัก 20,000 ล้าน อาจจะทำให้ GDP หายไปสัก 0.6% ซึ่ง
0.06
0.06 ทีนี้ผลกระทบต่อภาคธุรกิจศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองว่าการก่อสร้างวัสดุก่อสร้างที่พักแนวราบอาจจะได้รับอานิสงส์ผลบวก ยอดขายยอดโอนกรรมสิทธิ์คอนโดอันนี้ลดลงแน่นอนต้องทำใจ ความต้องการเช่าอาจจะเพิ่มขึ้นจากเหตุการณ์นี้ ข้อมูลจากศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ REIC ทอส. บอกแบบนี้ครับ อาคารชุดสะสมในกรุงเทพมหานคร 65,000 หน่วยตอนนี้เหลือขายอยู่ และมูลค่ามากกว่า 375,000 ล้านยังขายไม่ออก ตรงนี้แหละคือสิ่งที่หวั่นว่าเดิมทียากอยู่แล้ว เดี๋ยวมันจะยาวต่อ ส่วนภาคการท่องเที่ยวต่างชาติก็กระทบความเชื่อมั่นโรงแรมกรุงเทพมหานครส่วนมากเป็นอาคารสูงดังนั้นโรงแรมในกรุงเทพน่าจะถูกดาวไซด์จากเรื่องนี้นักท่องเที่ยวจีนมาเลเซียเกาหลีใต้ลดลงตั้งแต่กุมภาถึงมีนาอยู่แล้ว แล้วก็จะลดลงต่อเพราะว่ามันเป็นช่วง low season แล้วก็อาจจะปรับลดประมาณการลงกสิกรไทยมองว่านักท่องเที่ยวปีนี้อาจจะไม่ถึง 37.5 ล้านคนตามที่ประเมินไว้ และเศรษฐกิจไทยอาจจะต้องปรับลดคาดการณ์ไว้ที่ 2.4% ในปีนี้จากเดิมที่ประมาณการว่าจะสัก 2.5
ยังต้องติดตามต่อเรื่องมาตรการภาษีจากสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะว่าจะส่งผลกับ GDP เราแค่ไหนอย่างไร ทีนี้เนี่ยภาครัฐเองก็มีมาตรการของการประชุมครม.เมื่อวานนี้นะคะที่จะเข้ามาดูแลนี่ก็เป็นผลตรวจสอบต่างๆเอาล่ะเราให้ดูโดยคร่าวๆ มาตรการรัฐเนี่ย ไม่ได้นิ่งนอนใจ ทางด้านคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้พูดถึงตัวงบประมาณว่าคลังเองเนี่ยมีงบประมาณในการกระตุ้นเศรษฐกิจรองรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะอยู่ที่ 150,000 ล้านบาท โดยมาตรการที่จะออกมาสามารถมาในเชิงไหนได้บ้างมาตรการสินเชื่อได้ ออกมากระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์ได้โครงการแจกเงินดิจิทัลเนี่ยก็ยังอยู่ในกระบวนการดำเนินงานก็เหล่านี้พอเดินหน้ามันก็จะมาดึงเศรษฐกิจขึ้น รัฐบาลก็จะเร่งสร้างความเชื่อมั่นนะคะโดยเฉพาะการท่องเที่ยวอสังหาริมทรัพย์ด้วยการทำอะไรจัดการควบคุมสถานการณ์พิสูจน์เชิงวิศวกรรมให้เร็วเพราะความเชื่อมั่นเป็นสิ่งสำคัญถูกต้องเลย
อีกหนึ่งช่วยคลังจุลพันธ์อมรวิวัฒน์บอกแบบนี้ครับแผ่นดินไหวเนี่ยผลกระทบคือระยะสั้นมันมาแน่นอนอยู่แล้วเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยส่วนอสังหาริมทรัพย์ที่ได้รับผลกระทบคอนโดมิเนียมอุปสงค์อาจจะไปโผล่ที่อื่นเป็นความต้องการ ซื้อคอนโดเนี่ยอาจจะลดลงแต่หันไปซื้อบ้านเดี่ยวที่เป็นแนวราบมากขึ้นรวมถึงการลงทุนในอนาคตที่การก่อสร้างจะต้องเพิ่มโครงสร้างที่มีคุณภาพเม็ดเงินลงทุนก็อาจจะเพิ่มขึ้นในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานได้ อาจจะต้อง ก่อสร้างให้ละเอียดขึ้นนะครับ
ในขณะเดียวกันค่ะมาตรการเยียวยาช่วยเหลือก็ออกมานะคะจากภาครัฐเช่นเดียวกันค่ะมีอะไรกันบ้างมีการขยายวงเงินทดลองราชการช่วยเหลือเร่งด่วนไปเลย200ล้านบาทแล้วก็มีการช่วยเหลือด้านประกันภัยจากคปภ.ผ่านศูนย์ช่วยเหลือแล้วก็สายด่วนนะคะ1186อันนี้คือเป็นมาตรการที่ออกมา ธนาคาร
อันนี้แบงก์รัฐก่อนนะ SFI นะ
แบงก์รัฐ
ธนาคารออมสินก็พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเหลือ
ออมสินก็เลย
0% สูงสุด 3 เดือน สินเชื่อฉุกเฉินวงเงินสูงสุด 20,000 บาท สินเชื่อซ่อมแซมบ้านฟื้นฟูกิจการดอกเบี้ยพิเศษ
ค่ะธกส.
ธกส.
ก็จะมีสินเชื่อฉุกเฉินค่ะวงเงินไม่เกิน 50,000 บาทปลอดดอกเบี้ย 6 เดือนแรกมีสินเชื่อฟื้นฟูวงเงินไม่เกิน 500,000 บาทด้วยอัตราดอกเบี้ยพิเศษ
ธอส.เรื่องของบ้านโดยตรงเลยมาตรการสำหรับลูกค้าปัจจุบันก็ลดเงินค่างวดพักชำระหนี้ใครต้องการเข้าร่วมติดต่อไปสินเชื่อซ่อมแซมและสร้างใหม่วงเงินตรงนี้สูงสุดให้2 ล้านบาทเลยนะครับ
ค่ะแล้วก็มีมาตรการจากธนาคารอื่นๆด้วยนะคะ SME D Bank พักชำระเงินต้นดอกเบี้ยสูงสุด 12 เดือนเติมทุนฉุกเฉินวงเงินสูงสุด 200,000 บาทด้วยธนาคารอิสลามค่ะมีสินเชื่อซ่อมแซมตรงนี้ให้5 ล้านมีธนาคารกรุงไทยตรงนี้ลดค่างวดให้ 75% เป็นเวลา1 ปี
นี่
Exim Bank ก็มีแล้วก็บสย.ก็มีขยายเวลาไปในการผ่อนแล้วก็ลดดอกเบี้ยพักชำระหนี้เอาเป็นว่าท่านใดประสบปัญหาจากเหตุแผ่นดินไหวนะคะติดต่อธนาคารเจ้าหนี้ของคุณได้เลย ว่ามีมาตรการอะไรในการช่วยเหลือรองรับบ้างโดยเฉพาะธนาคารของรัฐค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ